ค่ะ ไหนจ้าสวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ โอเค วันนี้เราจะมากินอาหารทะเลกันนะคะ อ่าได้รับคำสั่งจากคุณแม่หน่อยมายัง ว่าให้เราไปถ่ายรูป ไป
Love you
เราตามไปดูหาซันเกียจ้า
you my number one
เร็ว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 เดินไปในครัวไปหาซันเกีย
ฉันมักจะถามเธอเป็นประจำว่าเธอน่ะรักฉันไหมและหากว่าเธอน่ะบอกก็รักแต่เธอน่ะรักแค่ไหน
ไหนอาหารทะเลไปลงไปดูก่อนปะ
รักเท่าฟ้าหรือมหาสมุทรรักเท่าพื้นดินหรือพื้นน้ำรักฉันที่สุดเธอบอกว่าบางทีมันยากที่จะอธิบายไม่ต้องกังวลจะไม่ไปไหนจนถึงวันสุดท้าย
ค่อยๆลง โอ้ต้องเปิดตู้เย็นก่อน ไหนวะ ไม่ใช่ตู้นี้
ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่เชื่อใจฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อฉันนะไม่ใช่เพื่อใครก็ย้ำคิดย้ำทำอยากได้ยินซ้ำๆเวลาเธอหายไปก็อยู่กับใจของฉัน
ปิดด้วย จ้าปิดด้วย อ้าวตู้เย็นไหนวะตู้เย็นข้างบนแน่เลย งั้นเรามาดูหอยแครง
มองตาตอนฉันถามเธอฉันยังรอฟังเธอรู้ไหมเธอต้องห้ามมาอยู่
หนึ่ง แล้วเราก็มาดูปูโอ้
Number one lady จะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ
นี่ไงรอเพื่อนๆอยู่
และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปบอกว่ารักจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ
จ้าเห็นปูยัง อยากเห็นไหม เรากำลังจะไปตู้เย็นนี้อีกอันหนึ่ง
like I never heard that before ก็อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอ
นี่คือหม้อ
หม้อ
กรักฉัน
หม้อใส่น้ำเมา
รักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยาก
นี่คือแจ่มจ้า
พูดซ้ำ like I never heard that before
นี่ไง พ่อถ่ายอยู่
อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉันได้ไหมเธอ
<laughs> บอกให้ทุกๆคนมาหาหนูหน่อยค่ะ
ขึ้นมา
ถึงแม้ว่าเสียงเพลงมันคือชีวิตฉันแต่ตื่นขึ้นมาไม่มีเธอไม่ชีวิตไปก็เท่านั้น
หนูรออยู่ พร้อมอาหารทะเล
เพราะอยู่กับเธอฉันไม่ต้องแกล้งทำเหมือนว่าเข้มแข็งอ่อนแอก็ไม่สำคัญเหมือนซุปเปอร์แมนบางครั้งต้องแกล้งทำเป็นคนธรรมดาแต่อยู่กับเธอแล้วฉันนั้นเป็นซุปเปอร์แมนได้ทุกเวลาไม่ใช่ใครเพียงแค่คนหนึ่งมันคือคำว่าเราก็เท่านั้นไม่ใช่คนอื่นก็ฉันไม่ใช่คนดีอะไรแถมยังเอาแต่ใจแต่เธอก็รักฉันแบบที่เป็นไม่ว่าจะไม่เหมือนใครเคยกอดฉันไว้ทุกๆคืนทำให้อุ่นใจไม่ยามนอนหรือว่ายามตื่นอยู่
โอเคนะบ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องด้วย
มัน number one lady จะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปบอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never heard that before ก็อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉันที่บอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never heard that before ก็อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉัน